oh

กดสิกดสูงนะเพราะว่าอดนี้เราไม่ได้วงแต่ท่านนี้ต้องสอนไงม่สอนให้เป็นเลยไนะขอได้อีกทีนี่เราทไปสท qua <laughs> qua đi mẹ cửa xong đấy từ ค่ะ ốc con con ตะออกสิเออๆๆเอาไปแน่ก็ฟังแค่ออร์ใหม่ 我们走一走，一好吗？

Oh, my God. thank <laughs> you หนูก็ไห่ดกดวยปลาเป็นปลพอดีเล็กคอทโาครับกราไรปลาขอบคุณทีมาเป็นด้วยโอเค